เหรอ แล้วหนูแล้วแล้วตอนพี่จันวิ่งหนีล้มไหม
ล้มดิ
เหรอ หนูแปลงร่างได้เหรอ
ใช่
แล้วเราวิ่งไปที่ไหนมั่งอะ ตำรวจกวดไปถึงไหนอะ
ไปไปไปถึงที่ออกกำลังกาย
เหรอแล้วจับได้ไหม
จับได้ดิ
เหรอแล้วเอาไป
เนี่ยเนี่ยออกกำลังกายอยู่ตรงเนี้ยดอ
เหรอ
ได้บังจับตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ
ตอนได้บังเรียกไปเต็มตรงเนี้ย
อ๋อหนูวิ่งเร็วไหมล่ะ
เร็วดิ
เหรออืม
ทำไมพี่จับไม่เป็น ทำไม พี่จับไม่เป็นตำรวจบ้างอ่ะ
ก็พี่จันตัวใหญ่ไงตำรวจต้องเป็นผู้ชาย พี่จันเป็นผู้หญิง
เมื่อกี้ตำรวจไปตัดผมมา
เหรอตำรวจร้องไห้ไหม
ไม่
เหรอ แล้วตำรวจตำรวจมีหมวกไหมอ่ะ
มีดิ
เหรอหนูอยากได้หมวกตำรวจไหม ให้ใครซื้อล่ะ
ให้แม่ซื้อ
เหรอเป็นสีอะไรหมวกตำรวจ
บางบางเป็นสีน้ำเงิน
เหรอแล้วก็มีชุดตำรวจมีไหมชุดตำรวจ
มีดิ
เหรอเป็นชุดเด็กหรือไง
ใช่
เหรอมันแพงไหมอ่ะ
ไม่แพง
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
โอ้ยให้ต้องซื้อให้ไหม ไอ้ต้องแบบมันที่ไหนมีขายไม่รู้เนาะ
เงินมันต้องถอดชุดก็ได้
ไม่มันต้องมีชุดตำรวจมันต้องมีปืนด้วยมีมีหมวกด้วย
มันมันต้องมีระเบิดด้วย
ใช่ใช่แล้วพี่จันก็วิ่งหนี แต่ผู้ร้ายอ่ะ
เมื่อกี้มันมีแล้วว่ามันระเบิดแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ที่ที่ที่ตรงลูกกระสุนหน้าตรงลูกกระสุน
มันไม่มันไม่ระเบิดแรงมั้ง
ฮะ
มันจะระเบิดแรงไหมล่ะ
แต่ดิ
เหรอ
แม่แม่บีก็เป็นโจร
ใครจะเป็นโจร
แม่บีอ่ะแม่บีแม่บีที่อยู่กับน้องบีมอ่ะ
เขาเป็นโจรเหรอ
ใช่
โจรใจร้ายไหมอ่ะ
เจอ
โจรมันชอบขโมยของไหมอ่ะ เหรอหนูก็จับเหรอ หนูจับโจรไปไว้ไหนอ่ะ
เฮ้ย
หนูจับโจรไปไว้ไหน
เข้าคุก
อ้าวจับโจรเข้าคุกไปเลย
บัง ให้ให้โจรเข้าคุก
เหรอ
ตรงนู้นเลย
เหรอหนูทำคุกไว้เหรอ
บังบังก็ดาโจรเลย
ทำอะไรนะ
ดาโจรไปเข้าขัง
มีมีกุญแจมือใส่ไหม
มีดิ
เหรอ
เนี่ยเนี่ยกุญแจมืออยู่ตรงเนี้ย
ใส่มือสองมือเหรอ
ไปสองมือเลย
เออหนูหนูอยากเป็นตำรวจไหม เหรอเออหนูก็ต้องเรียนเก่งๆอ่ะสิ ต้องเรียนไหม
ดู นี่มันยกไปแล้ว